ทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ กายวาจาจิตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมาท่านชื่ออะไรอยู่บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาขอพรพ่อปู่แม่ย่าช่วยเหลือเรียกอะไรนั้นขอครับ
ไปเรียกป้าดิ ไปเรียกป้าดิ
ขอให้องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมาจงประทานพรอันประเสริฐให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดลบันดาลให้ลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ทำมาค้าขายสิ่งไหนก็ขอให้ร่ำให้รวย การงานหน้าที่ก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่าขอให้บ้านเรือนของลูกของหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญเข้าสู่เคหสถานขอให้ลูกหลานจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมาจงแผ่เมตตาให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ จงได้ประสบผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ อาเดี๋ยวพิธีในการกราบไหว้ขอพรแล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปน้องนำก็ถวายเครื่องไหว้ทุกอย่างเด้อไม่ว่าจะเป็นดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่บายศรีที่นำมาบูชาปู่ย่าพร้อมปัจจุปัจจัยไทยทานของท่านร่วมทำบุญก็น้อมนำถวายพร้อมกันเลยครับอาถวายเสร็จแล้วทำบุญเสร็จแล้วก็ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขายสิ่งไหนให้ร่ำให้รวยนะครับท่านใดรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปที่ยังไม่รวยก็ขอให้รวยให้รวยด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่าปกปักรักษาขอพรประการในขบวนสัญญาจงได้ประสบความสำเร็จเร็วนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุครับขอให้คุณพ่อปู่แม่ย่าปกปักรักษาพี่น้อง จงโชคดีโชคดีกันทุกท่านทุกคนครับ